ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
อ่ะกลับมาสักทีนะครับ หลายคนที่ทำระบบ บั๊กไปนะครับสำหรับเอโต้105นะครับ ตอนนี้เขาก็กลับมาคืนระบบเรียบร้อยนะครับ มาให้เราแลกเปลี่ยนคะแนนลีกนะครับแล้วก็มาพร้อมกับการแจกกาก้า103ด้วยนะครับ แล้วก็มีสายฟ้าให้100นะไอสายฟ้า100นี่สำคัญมากนะทุกคนนะอย่ามองข้ามนะ เพราะมันเอาไปแลกมาร์เคได้เยอะนะครับ2-3ตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแลกยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันข้างในก่อนนะครับ หลังจากได้กาก้ามาแล้วเนาะมันก็เป็นตัวที่ใช้งานได้เลยแหละนะครับ เข้าไปดูข้างในว่ามันเป็นยังไงนี่ครับ เจ้าตัวสายฟ้านะครับ101ที่เอามานะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้มันแลกมาร์เคได้นะครับ นี่ในกิจใหม่นะครับ ในแพ็คตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิด100สายฟ้านะ100คะแนนเนี่ยเราต้องใช้ OV ใช้การ์ด103แลกเลยนะ หรือใช้102ถึง5ใบเลยนะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะราคาสูงมากนะครับ นี่มาดูกันเลยนะครับว่ามันใช้กี่แต้มนะ อันแรกใช้30นะแลกได้1ตัวนะอันที่2ใช้50แลกได้2ตัวแลกไปก่อนเลยนะครับ ที่จริงผมจะแลก2ตัว50เลยก็ได้นะ เพราะว่ามัน100คะแนนพอดีเนาะแต่ผมจะไปแลก30ไปด้วยนะครับยังไม่50มันก็ยังไม่หายไปนะครับ ไปแลกตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า30เนี่ยพอเราแลกเสร็จปุ๊บมันจะมีวันที่รีนะครับ มันจะได้รีมาพร้อมกับตัว50พอดีนะครับ ถ้าเรามีแต้มจะได้เอามาแลกทันนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปเป็นเคล็ดลับดูแล้วกันนะ เรียกว่าวันนี้ก็ได้แจกกันแบบจุกๆแล้วฮะ อาจจะได้ มีนักเตะขึ้นเม็ดแดงแบบ 100% สักตัวแหละวันนี้แน่ๆนะฮะ นี่ฮะก็ยังเหลืออีก1ตัวนะ อีกหมดอายุ9วัน อีก9วันหมดอายุนะครับ มันก็อาจจะรีกลับมาให้เราได้ใช้อีกรอบหนึ่งอาจได้แลกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆคะแนนเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกนักเตะได้ด้วยนะ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่แลกมาร์เคเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกอย่างอื่นได้นะครับ อย่างเนี่ยนักเตะที่ OVR 103เนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถแลกได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนฮะ เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่อีกทีนะ OVR 103 ตัวนี้นะฮะ มันจะมีนักเตะนะนี่ถ้าเกิดใครที่กำลังขาดตำแหน่งดีๆนะครับเนี่ยมัน170เอง เก็บอีกสักหน่อยนึงก็แลกได้ละ แต่ส่วนตัวผมเอาที่คุ้มก่อนนะครับเอามาเทียโน่ก่อนเพราะว่านักเตะแต่ละตัวมันก็ยังไม่ได้ตรงสเปคนะครับมาดู105เนี่ยตัวที่ผมมองไว้ก็มีอยู่นะครับก็คือตัวฟานเปอร์ซี่105นะครับแต่ว่ามันใช้ตั้ง450แต้มอาจจะต้อง วัดใจนักเตะกันสักหน่อยฮะเพราะว่าได้อย่างเสียอย่างอย่าลืมว่าตอนนี้แต้มใหญ่ๆที่มันมีอยู่ก็คือต่อเวลาพิเศษนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในตลาดกันครับหลังจากที่แลกมาร์เคมาแล้วข้างในมันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มี อะไรมาให้แลกกันบ้างครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูในตลาด นี่ครับกดไปที่แลกเปลี่ยนนะครับ มันก็จะมีนี่ครับเอโต้โอ้โห60,000แต้มนะครับ ส่วนกาก้าที่แจกฟรีเมื่อกี้นะฮะก็คือ 30,000 แต้มเลยนะครับ แต่ว่าได้มาฟรีแล้วก็ถือว่าเขากล้าแจกอยู่นะ พูดถึงเป็นตัวใช้งานเลยนะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่เอ้ยได้มาฟรีตีเล่นดีไหมครับนะมีคนถามทัก inbox มาเยอะเลยหลังจากอัปเดตเพียงเสี้ยวนาทีนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้เลยนะครับ ฝีเท้า 105 การยิง 109 การส่งบอล 103 โอเลี้ยงบอลดีด้วย 108 นะครับ แล้วก็ดาวมาจุกๆนะครับ skill มาถึง 5 ดาวเต็ม พลังงาน 4 ดาวเป็นสไตล์เขาอยู่แล้วสำหรับกาก้านะครับ แต่ก็เล่นได้เกือบจบเกมเหมือนกันนะ อัตราการบุกสูงนะครับ อัตราการตั้งรับปานกลางเรียกว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับกาก้าอาจจะ ได้เห็นกันเยอะแน่นอนใน patch นี้นะครับก็ประมาณนี้ครับคุณสมบัติก็มาเต็มๆอยู่แล้วนะครับส่งลูกไกล playmaker ยิงประตูไซก้อยนะครับสำหรับกาก้า บอกเลยว่าใครที่มีมัดเคแบบเมื่อกี้นะ ถ้าไม่ได้มีตัวอื่นเมื่อกี้นี้ตีเกือบได้เม็ดแดงเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไม่100%นะสำหรับกาก้านะครับ ก็ลองตัดสินใจดู มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ bug ไปรอบที่แล้วนะครับ ใครแลกไว้ก็โอ้โห บางคนนี่ไปตีมัดเคขึ้นเม็ดส้มกันเลยนะ ก็เปลี่ยนเป็นการ์ด 90 โอ้น่าเสียดายมากคราวนี้มาแล้วนะครับ มาที่ 60,000 แต้มด้วยนะ มาดูไส้ในฮะ OVR 105 ดาวมา 4 ดาวครึ่งนะครับ skill 4 ดาว เรียกว่าเป็นตัวใช้งานอีกตัว 105 นะที่กล้าแจกนะ แต่ว่าก็ยากที่จะได้มาเหมือนกันนะ เพราะคะแนนต้องใช้เป็นคะแนนลีกนะครับ ฝีเท้า 115 การยิง 114 นะครับ โอ้โห เรียกว่าไม่ต้องดูกันเลย stat มาเหนือๆอยู่แล้วนะครับ ภายในเรียกว่าจุกๆเกิน100นะครับ สมดุล100เลยนะครับ ก็ไม่ธรรมดา คุณสมบัตินี่เป็นรูเล็ตนะครับติดตัวนะครับ skill นี่ครับยิงปั่นโค้งนะครับ ยิงไซก้อยนะครับ อัตราการบุกสูง อัตราการตั้งรับปานกลางนะครับ เรียกว่าโอ้โหมันน่าเล่นอ่ะ เป็นตัวหลักได้เลยนะสำหรับเอโต้ก็ stat เกือบเท่าตัวที่ขายอยู่นะครับ เป็น ตัวร่างฮาโลวีนนะ ตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ นะครับ อ่ะ ใครที่มีคะแนนก็ลองมาแลกดูนะครับ อันนี้ 60,000 แต้มนะ ตอนนี้ผมมีแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับ ตอนนี้มีอยู่แล้ว 6,000 นะครับ เป็นเลขเดียวกันนะแต่ศูนย์ขาดไปตัวหนึ่ง <laughs> กว่าจะได้แลกนะครับ ก็ใครมีคะแนนก็แลกไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวกนักเตะนะครับ สุ่มการ์ด100ถึง105นะครับ ใช้หมื่นธงหมื่นแต้มนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเพชร มีมัดเค โอ้โห มัดเค ถ้าเกิดแลก5ตัวนี้ใช้กี่แต้มเนี่ย ดูดิ ต้องหมื่น โอ้โห ไล่ขึ้นไป โอ้50,000เลย หรือขาดอีกหมื่นนึงจะได้เอโต้นะครับ ถือว่าได้มัดเค5ตัวนะ คุ้มไหมก็ลองตัดสินใจดู <laughs> ผมไม่ว่ามันไม่น่าจะคุ้มนะฮะ ก็คะแนนลีกมันได้มาค่อนข้างที่จะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ ถ้ามีลีกใหญ่ๆช่วยกันทำกิจก็โอเคนะครับ นี่ก็โอ้ stat ก็ มาดูกันสักหน่อยว่ามีนักเตะตัวไหนที่ผมกำลัง จะตีขึ้นบ้างนะครับ แต่ที่หลักๆก็น่าจะเป็นซาร่านะครับที่เล่นบ่อยที่สุดนะครับ ตอนนี้เป็นเม็ดสีม่วงนะครับ ไปดูมัดเคก่อนจะเพียงพอที่จะสามารถตีขึ้นเม็ดแดงหรือเปล่า โอ้เหลือๆเลยฮะ โอ้แจกมัดเคเยอะแบบนี้นะครับ จะไปทีละตัวผมว่าแตกยับแน่นอนนะครับมัดเคที่มันได้มาง่ายๆ มักจะไปง่ายๆนะครับ สังเกตไหมครับทุกคน ผมก็คิดว่าน่าจะต้องตี 100%เลยนะครับสำหรับซาร่านะครับ ตีเม็ดร้อยเพราะว่ามันเป็นตัวใช้งานนะ พยายาม อดใจรอสักหน่อยนะครับ นี่ครับ 60% 80% 100%เหลืออีกตัวหนึ่งสบายๆ อีกตัวหนึ่งเอาไว้ไปเป็นแต้มตัวอื่นบ้างนะครับ วันนี้ก็สามารถตีขึ้นได้เลยนะ ก็ไม่ต้องวัดดวงนะครับ ได้เม็ดแดงมาใช้งานเลยนะครับสำหรับคนที่สาย 100%เนาะ มัดเคมันก็แจกเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดไปตีแตกหมดน่าเสียดายนะครับ หลายคนถามว่าซาร่าน่าตีใช้ไหมนะครับ วันนี้ตีให้เห็นแล้วนะครับ เป็นเม็ดแดงเรียบร้อยนะครับ มาดูหลังจากตีไปแล้วไส้ในเป็นอย่างไร อันนี้เทรนอยู่ที่ 20 เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเทรนจากเม็ดม่วงนะครับ ยังไม่ได้เทรนเพิ่มนะครับ หลังจากตีเม็ดเมื่อกี้ ซาร่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งไปด้าน manager ซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ไม่มี ไม่ได้พ่วงตำแหน่ง ST มาให้นะครับ เป็นตำแหน่ง RM มาแทนนะครับ ก็สามารถเล่นได้ไหมเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวแลกเปลี่ยนฟรีด้วยนะ สายฟรีผมคิดว่าแลกได้ก็จะดีนะครับ มันเป็นตัวที่คุ้มมากเลยนะครับ ใน patch นี้เป็นนักเตะที่แบบ มีการครองบอลที่ค่อนข้างดี ความว่องไวค่อนข้างดี ปฏิกิริยาก็ค่อนข้างดีมากนะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหาแบบ RW ดีๆนะครับ เอามาเล่นปีกดีๆเนี่ย ตัวนี้โอเคเลยนะครับ แล้วตำแหน่ง RM ได้ด้วยนะครับ ผมก็เอามาเล่นตำแหน่ง RM ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่า Manager นี่เอาไปเล่นตำแหน่งของ ตำแหน่งของปีกน่าจะ work กว่านะครับสำหรับ นี่ฮะสำหรับ Manager นะ ผมก็ใช้แผนประมาณนี้ครับ เล่น Manager มันก็ค่อนข้างดีนะครับทำทีมใหม่ด้วยก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าได้เล่นแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับซาร่านะซาร่าร่างTO ใช่ไหม TOM ร่างอะไรวะลืมไปแล้วเออนั่นแหละ ก็ลองไปดูฮะ มันก็น่าสนใจเลยแหละ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่คะยั้นคะยอหรือว่าแลกมาแล้วยังไม่คิดตีเล่นนะครับ วันนี้ก็มาร์เคมาแจกเยอะเหมือนอย่างที่เห็นไปนะครับ ก็ตี 100%ไปเลยจบๆนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า นักเตะนะครับที่จะอัปเกรดเนี่ยมันตี 100%จะดีกว่านะครับสำหรับเม็ดม่วงเม็ดแดงนะครับ มันต้องอึดใจนิดนึงนะครับ ไปอาศัยฟลุกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มัดเคแจกมาเยอะเขาเอากลับไปเยอะนะครับสำหรับ patch นี้นะผมความรู้สึกผมนะ เพราะว่าผมเสียจาก อย่างปาแปงเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยที่ผมตีไปเนี่ย หมดไป 24 ตัวนะครับมาร์เคหมดไป 24 ตัวขึ้นเม็ดแดงเนี่ยตัวนี้ฮะ แต่ก็เป็นตัวที่เก่งนะครับ เล่น manager ค่อนข้างดี อันนี้ก็เป็นตัวฟรีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวฟรีที่แบบว่า stat ดีๆที่ได้มาเนี่ยผมส่วนมากผมจะตีขอตี 100%เลยหลังจากนี้ไปนะครับคงจะขอตี 100%นะครับนี่อย่างรายการนี้ก็ยังสามารถตีได้อีกนะ เพราะว่ามาร์เคก็ยังเหลือนะครับ ตี 100%ได้เหมือนเดิมนะครับ รอ มาร์เคมาเยอะๆเดี๋ยวมาตีขึ้นเม็ดแดงทีเดียวก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับใครที่ กำลังตัดสินใจก็จัดไปครับตัวสายฟรีนะครับ เล่นตัวธรรมดาก็เก่งได้ใน patch นี้นะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ ใครที่รับชมมาถึงท้ายคลิปณตรงนี้เวลาตอนนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้อาจจะมาแบบไม่เห็นหน้ากันนะครับ เพราะว่ารู้สึกแบบว่ามีอาการป่วยนิดนึงครับ แต่ว่าอยากมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็เป็นวันที่อัปเดต มีมาร์เคแจกฟรีมีนักเตะ แล้วก็เป็นวันที่เอโต้กลับมาแล้วนะอีโต้กลับมาแล้ว กลับมาพร้อมกับกาก้า แล้วกาก้าก็แจกฟรีด้วยนะครับโอ้ค่อนข้างที่จะถูกใจสายฟรีเลยแหละนะครับ ใครที่ รอคอยอยู่ก็ไปเก็บแต้มแลกเอานะครับ อย่างที่เห็นไปครับแต้มมันโหเยอะมากครับ 6,000 อยู่เลยครับ ตอนนี้เอโต้ก็แลกเป็นแบบ 60,000 เลยนะครับ แต่ว่า OVR 105 นานๆทีจะมาแจกแบบนี้นะครับ ก็ ไปเลือกชมกันดูครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ